ลงนี่แหละได้เป็นปุ๋ย เสร็จแล้ว เอานี่มา ขั้นตอนต่อไปเราตัด ตรงเขาเรียกตี ตรง ปลายเขาเรียกก้นก้น
อ่ะ
ก้นหวีเนาะก้นเครือก้นเครือมันทิ้งแล้ว
อ่ะเอานี่สวม
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะ คุม กระสอบให้มันนะครับคุมถุงสวมถุง จะได้ ลูกจะได้สวยๆไม่เน่าไม่โดนแมลงไม่โดนนกเจาะด้วย นี่
อืม
นี้ ไอ้ที่เขาปลูกขายในไร่เขาทำอย่างนี้เนาะ
อ่ะเอาเชือกมัดข้างบน
เออเขาก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ที่พวกพวกขายปลูกทำไร่กล้วยขายในเซเว่นเขาก็ทำอย่างนี้ เนี่ย เอาแล้ว
อ่ะเชือกมัดเอาเชือกมัดข้างบน
ข้างล่างนี่เขาปกติเขาไม่มัดใช่ไหมข้างล่าง
ไม่มัดใช่
ให้มันไอ้นี่มัน
ตัดตัดเชือกด้วยตัวเองแบ่งไว้อีกอันหนึ่ง
เชือกยาวไป เชือกยาวไปหน่อยเอา สั้นๆพอแค่มัดกระสอบได้ก็พอแล้วครับ อันนี้เป็นกล้วยอินทรีย์ กล้วยหอมอินทรีย์หอมทองเนาะใช่ไหม
หอมทองปทุม
หอมทองปทุม อินทรีย์ไม่ได้ใส่อะไรเป็นปลูกหลังบ้านนะครับ ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยอะไรเพิ่ม ขี้ไก่เล้าไก่หลังบ้านอย่างเดียวเลย นะครับเป็นปุ๋ย ก็มัด
ใช่
อ่า
เออ
ประมาณนี้มัดแน่นไหมเนี่ย
พอนั่นพอ พอพอแบบว่าไม่หลุดอ่ะ
เนาะ
อืม
เออ ก็ไม่ต้องแน่นแน่นมากเอาแค่ว่าไม่ไม่ให้ หลุดก็พอ
อ่า
โอเคอยู่แล้วเรียบร้อยครับ จริงๆกระบวนการ